ได้ทั้งเครื่องชง
โอ้ย
เครื่องบด และก็เมล็ดกาแฟ
หม่อมขา
2 สูตร
น้องอยากเปิดร้านกาแฟจัง
เอสเปรสโซ่และ
อยากทำมานานแล้วเนี่ยนะ
โอ้ย เปิดกันเป็นดอกเห็ดแล้ว ทำไปเดี๋ยวก็เจ๊ง
โอ้หม่อม
อีกอย่างนะ เดี๋ยวนี้ลงทุนร้านกาแฟก็ไม่คุ้ม
ลองดูเพจนี้ก่อน น้องคิดว่ามันน่าสนใจดีนะ เนี่ย
โอ้ เธอดูให้ดีนะ ระวังไปเจอเพจปลอมเดี๋ยวนี้ตกเป็นเหยื่อเขาอีก
โอ้หม่อม เนี่ยดูรีวิวเขาก่อน เนี่ย ที่น้องสนใจเนี่ยนะ เพราะว่าเพื่อนน้องมันก็เปิดร้านแล้วก็เลยแนะนำร้านเนี้ยมาให้ ที่เนี่ย service เขาดีนะ
ไป งั้นไปดูกัน
A few moments later.
Coffee with Love ครับ สวัสดีครับ
คุณน้อง พี่อยากเปิดร้านนะคะพอดีพี่ไม่เคยเลยอะพี่เพิ่งเปิดร้านครั้งแรกอะช่วยแนะนำทีนะคะ
คุณหญิงสนใจตัวไหนเป็นพิเศษไหมครับ
โอ้โห เครื่องกาแฟเยอะจัง พี่เลือกไม่ถูกเลยค่ะ ช่วยแนะนำให้พี่ทีนะ
งั้นผมขอนำเสนอตัวนี้ให้คุณผู้หญิงเลยดีกว่าครับสำหรับทดลองเปิดร้าน ราคาไม่แรงครับ ราคาอยู่หลักหมื่น
โอ้โห งั้นดีเลยค่ะน้อง
ต้นทุนต่ำราคากำไรก้าวกระโดดนะฮะ มีโปรโมชั่นแล้วก็ของแถมยังครบอยู่นะครับ พร้อมสอนชงถึงบ้านยังอยู่นะฮะ save ให้คุณหญิงด้วยนะครับ ฉันก็ว่าดีนะ ฟังดูดีด้วย ฉันคิดว่าดีเหมือนกัน งั้นเอาตามเธอเลย เธอว่าไงก็ว่างั้นนะ
น้องคะ งั้นจัดมาเลยค่ะ
ยินดีครับคุณหญิง เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวทางเราจัดเตรียมสินค้านะครับ ขอบคุณคุณหญิงมากนะครับ ขอบคุณมากครับ